สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะช่องผมเองนะครับก็ได้รีวิวนะฮะไม้การสร้างงานบอนไซไม้ดอกไม้ผลนะครับต่างๆมากมายเลยทีเดียว นะบางอันก็ซ้ำๆซากๆอัปเดตบ้างนะฮะบางท่านก็เบื่อบางท่านก็ ชอบนะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่สำหรับคลิปนี้แล้วนะฮะผมก็จะมาประยุกต์อีกมุมหนึ่ง นะครับเป็นงานบอนไซในส่วนของใช้ไม้ดอกนะครับและไม้ด่างนะครับ ไม้ต้นนี้นะฮะยกเครดิตให้กับ อาจารย์สำราญแห่งสวนสิริกมลการนะครับไม้ต้นนี้ท่านห่วงมาก นะขอซื้อไม่ขายครับแต่ท่านมอบไม้ให้มานะให้มาฟรีๆเลยนะครับเนี่ยฮะ กระถางแบบนี้นะฮะ แล้วก็ผมก็เลยลงในกระถาง นะครับของร้านสวนบางแดงนะครับก็เข้ากันพอดีเป็นปูนดิบครับ นะก็โอเคอยู่นะฮะพอได้นะครับ นะแบบนี้นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะฮะในช่วงนี้ไม้ด่างกำลังเป็นที่นิยมเป็นกระแสอย่างแรงเลยนะครับ ผมก็เลยอยากมีไม้ด่างบ้างเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะครับซึ่งอาจารย์ก็สร้างมาแล้วนะฮะผมก็เลยนำมาโชว์ที่ร้านนะครับมาดูรายละเอียดครับ มาดูในมุมขนานนะครับ นะฮะสร้างไว้สวยเลย นะฮะ ไม้ด่างนะด่างหมดเลย ที่จริงแล้วไม้ด่างก็คือเกิดจากความผิดปกตินะฮะทางกรรมพันธุ์ของพืชนะครับก็เกิดไม้ด่างขึ้น นี่เป็นทดนะฮะทดนี่ทดกิ่งหนึ่งนี่ทดกิ่งสองนะครับ ด้านนี้เป็นกิ่งหลังกันแล้วกันนะครับแทนด้านลึกนะครับด้านกว้างด้านลึก แล้วก็ ด้านกว้างและด้านลึกแล้วก็ส่วนสูงนะครับตรงนี้เป็นยอด นะครับสร้างขึ้นมาก็น่าจะเลี้ยงกิ่งนี้ กิ่งนี้ก็จะเอาออกนะครับ นะฮะ น่าจะเป็นกิ่งนี้นะครับแตกยอดมานี่ นะครับล้อบอนไซนะสวยงามเลยทีเดียวเนี่ยฮะหน้าไม้อยู่ตรงนี้ นะครับก็ให้ดูนะครับพยายามให้ดูว่าโอเคละยังมีไม้แปลกๆแบบนี้แล้วก็สามารถมาสร้างงานบอนไซได้ท่านมีสาวิตรีที่บ้านนะครับถ้ามีลักษณะนี้ นะครับก็เลี้ยงตอกันแล้วกันนะฮะเอาตอมาแล้วก็ตัดทด บังคับกิ่งเอาไม่จำเป็นต้องที่จะมาเข้าลวดนะฮะหรือท่านจะเข้าลวดก็แล้วแต่นะครับนี่คือไม้ด่าง สาวิตรีไม้ง่ายๆตามข้างบ้านริมสวนของเรานะครับ สวยนะครับดูสวดทรงองค์เอวเขานะครับ โอ้โหนะ ตรงนี้จะดูต้องดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะท่านตัดไว้เป็นง่ามอยู่ โอเคเลยครับซ้ายขวาได้ตัดทดตรงนี้กระชับเข้านะครับแยก โอ้โหนะฮะชอบใจมากขอบคุณอาจารย์สำราญนะครับ นะด่างสวยด้วยนะครับด่างติดเขียวนะฮะ ถ้าเหลืองเลยก็ไม่ดีนะครับเขาไม่มีคลอโรฟิล นะอย่างนี้นะครับขอบคุณอาจารย์สำราญสิริกมลการครับมอบไม้นี้นะฮะเป็นตอเฉยๆนี่แหละไม่ได้มีตออะไรนะฮะ
ต้นนี้มา
แต่ว่าตออันนี้มีความหมายครับ เพราะว่าเขามีดอกนั่นเอง เขาสวยเนี่ยฮะตรงตอแล้วมีดอกด้วยนะครับ นะอย่างเงี้ยครับ ดูครับ สวยครับ เราก็รีดใบให้เหลือแต่ดอกก็แล้วกัน เขามีเสน่ห์เขาตรงที่ดอกจัดนี่นะครับ ได้ตอด้วยครับต้นนี้ได้ตอสั้นๆเล็กๆนะฮะไม่มีทรงไม่มีลีลาอะไรมากมายนะครับแต่ชอบดอก นะตอแล้วออกดอกได้ด้วยนะดูครับ สวยงามเลยนะนี่อีกสไตล์หนึ่ง นะครับตอนี้ต้องไปเพาะต้องไปเลี้ยงในพื้นดินก่อนนะฮะแล้วค่อยๆขุดขึ้นมานะฮะแล้วมาเสียบ นะครับ แต่ถ้าเป็นตอสาวิตรีเลยก็ไม่ต้องเสียบแต่ถ้าไม่ใช่จะมาเสียบให้เปลี่ยนยอดนะครับ นะไปดูอีกนะครับ นี่หนึ่งสไตล์นะอีกสไตล์ต่อไปมาดูครับ เป็นไม้ตกกระถางแล้วก็มียอดด้วย นะ ตรงสีนะฮะจุดเด่นเลยสีแล้วก็รากตกกระถางเนี่ยสวยงามมาก กระถางนี่ก็อยู่ในประมาณสัก40 เซน ถึงนี่ก็น่าจะเกือบเมตรทีเดียวนะครับนะสวยงามนี่ตกลงมา ถ้าท่านต้องการเงยท่านก็ สลิงก็ได้นะครับตรงนี้สลิงขึ้นได้ นะครับจะดิ่งออกไปได้นะครับแบบนี้ นะครับอยากให้สวย แล้วแต่นะฮะปรับมุมได้ผมว่าสวยครับ เป็นการประยุกต์งานสาวิตรีกับงานบอนไซนี่ก็ทำได้นะครับไม่ธรรมดาครับ นะฮะ สวยงามมากดูอีกด้านหนึ่งครับเราจะใช้หน้าไหนเป็นหน้าไม้ก็น่าจะโอเคอยู่อันนี้ใช้ไม้ค้ำไว้ นะครับเราก็จะเก็บไม้ก็ได้นะครับเราค้ำตรงนี้ นะฮะให้แหงนขึ้นหน่อย นะฮะหางนี่ก็ นะฮะเลี้ยงให้ยาวก็ได้นะครับเลี้ยงหางให้ยาวยอดให้ทดลงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ นะฮะเพราะนั้นจุดเด่นนะเด่นทั้งเป็นงานบอนไซ แล้วก็เป็นไม้ดอกที่สวยงามเลยทีเดียว โอ้สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหต้นนี้ครับ เกินคำบรรยายครับดูสิครับ โอ้โหสีจัดจ้านมาก นะ ดูครับ สีจัดจ้านจริงๆสวยเสด็จนะฮะ ถ้าเขาร่วงแล้วทำยังไงครับเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ครับเราก็ใส่ปุ๋ยเขา นะปุ๋ยสูตรเสมอ16 16ก็ได้หรือจะเป็น8 24 24นะเป็นทรงตกกระถางด้วยนะครับต้นนี้ นะสวยงามราคาไม่แพงครับ หลักพันครับ 2,000 2,100 2,200เนี่ยได้เลยครับ เนี่ยฮะใครสนใจแวะมาที่ตลาดต้นไม้เจ้าจอมร่มเกล้านี่ฮะหน้าไม้โอ้โหสวยจริงๆคุ้มค่าครับ ถ้าดอกโรยก็เดี๋ยวเราจะแนะนำ นะนี่เป็นไม้ของอาจารย์สำราญสิริกมลการครับ ผมก็นำเสนอไว้นะฮะให้ทุกท่านได้ ดูในรายละเอียดนะฮะสวยงามขนาดนี้ดูนะครับเนี่ยฮะ รากนะครับเป็นทรงตกนะครับเนี่ยยอดกำลังมีพอตั้งยอดขึ้นมาหรือจะตั้งยอดนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ ปรับเปลี่ยนได้ตายยากครับไม้กลุ่มนี้ตายยากแต่ว่าต้องเลี้ยงให้เข้าใจเขาสักนิดหนึ่งแล้วดอกเขาจะสะพรั่งแบบนี้เลย นะครับเป็นทรงตกกระถางที่ หาไม่ได้ง่ายๆครับที่จะสวยๆแบบนี้นะครับ นะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนรวมนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ